พรอนุวงศ์นะคะท่านอาจารย์วสันต์นะคะแล้วก็จากโรงเรียนพัทยานะคะก็ได้ให้เกียรตินะคะมาร่วมกิจกรรมในพิธีเปิดถนนในวันนี้ด้วยก็ในนามของเทศบาลตำบลรือเสาะนะคะในช่วงนั้นนะคะ แล้วก็เมื่อไม่นานมานี้นะคะเทศบาลตำบลรือเสาะของเรานะคะมากมายหลายชุมชนนะคะนำโดยนะคะท่านผอ.พร้อมพงษ์ภูลพิพัฒน์นะคะท่านเจ้าของโครงการท่านผู้อำนวยการกองสวัสดิการนะคะก็ได้นำทีมงานลงพื้นที่นะคะทุกๆชุมชนนะคะออกเยี่ยมนะคะแล้วก็ให้บริการงานบริการของเทศบาลตำบลรือเสาะนะคะ
กับเรียน ท่านสส เจ๊อามิงโตตาหยง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาสเขตสี่ ท่านวิชิตพงษ์จันเพ็ญ พี่ใหญ่จาก ยะลาการไฟฟ้าผู้ทรงคุณวุฒิที่มาช่วยดูแลในงานต่างๆของรือเสาะด้วยดีที่ผ่านมาและก็จนถึงปัจจุบัน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กระผมนายวิเชษฐ์ไทยทองนุ่ม นายกเทศมนตรีตำบลรือเสาะ ในนามเทศบาลตำบลรือเสาะ คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล บุคลากรเทศบาลตำบลรือเสาะ แขกผู้มีเกียรติ ตลอดจนประชาชนชาวอำเภอรือเสาะ ขอต้อนรับท่านเจ๊อามิงโตตาหยง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาสเขตสี่ด้วยความยินดียิ่ง และขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดถนน สายตันหยงลีเละบ้านบารีบาเละในวันนี้เส้นทางนี้เป็นทุ่งนา ประชาชนมีปัญหา ในการสัญจรไปมาและขนส่งเป็นอย่างมากสันติจิระวงศ์พาณิชย์ สี่ คุณสมาแอปายอ ห้า คุณอับดุลมาเระหยงลีเละบ้านบารีแห่งนี้ จะเป็นถนนที่จะทำให้ประชาชนในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงสามารถสัญจรไปมาและใช้ในการประกอบธุรกิจทางการเกษตรและการใช้ในชีวิตประจำวันได้สะดวกยิ่งขึ้น นอกจากนี้ ยังเป็นการลดปัญหาการจราจรที่แออัดอีกขึ้นด้วย ในนามอำเภอรือเสาะ โดยท่านนายอำเภอรือเสาะ และพี่น้องประชาชนอำเภอรือเสาะ ขอขอบคุณท่านเจ้าหมิงโต๊ะตาหยง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาสเขตสี่อีกครั้งหนึ่ง ที่ได้เล็งเห็นความสำคัญถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ช่วงของวันที่ ยี่สิบหก
ชมรมชาวรือเสาะdi Wakaf dia dia ingat kepada uh, tulis uh,
วาเสียงนะคะท่านรองประธานนะคะได้รับมอบด้วยนะคะเรียนเชิญค่ะ นะคะในเรื่องของกีฬาในโรงเรียนกัน ชาธิกุลนะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะมารับมอบ ส่งมานะคะเพื่อให้เทศบาลนะคะได้
ท่าน ตัวแทนท่านนายอำเภอรือเสาะ ท่าน นายกเทศมนตรีตำบลรือเสาะ ท่าน ผบ.หน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่ ท่านสมาชิกเทศบาล ตำบลรือเสาะและท่าน แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ขออนุญาตใช้ภาษาทางราชการ และเป็นเกียรติที่ท่าน นายกได้ให้ผมมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดถนนสายตันหยงลีเละบ้านปาลี ขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับพี่น้องครับ ว่า ถนนเส้นทางนี้เป็นความต้องการของพี่น้องประชาชน และก็เป็นความต้องการ สอดคล้องกับแนวทางในการพัฒนาของเทศบาลตำบลรือเสาะ ได้ของงบประมาณไว้นาน ต้องยอมรับนะครับวันนี้การจะได้งบประมาณมาแต่ละครั้ง ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ผมเองก็ได้พยายามที่ประสาน กับทางเทศบาลและท่านนายก และท่านรองวนและสมาชิกเทศบาลทั้งหมดนะครับ ถ้าผมไปขอโดยตรงถือว่าแทรกแซงแทรกแซงเนี่ยถ้ามีคนร้องเรียนนี่ผมตกจากการเป็นผู้แทนนะครับ นายกประสานมาผมก็ประสานไปยังรัฐบาล นะครับ ความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพี่น้องต้องเข้าใจครับว่า ถึงแม้ผมจะเป็นสสพรรคฝ่ายค้าน แต่ความเป็นเพื่อน ถ้าผมไปขอโดยตรงถือว่าแทรกแซงแทรกแซงเนี่ยถ้ามีคนร้องเรียนนี่ผมตกจากการเป็นผู้แทนนะครับ นายกประสานมาผมก็ประสานไปยังรัฐบาล นะครับ ความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพี่น้องต้องเข้าใจครับว่า ถึงแม้ผมจะเป็นสสพรรคฝ่ายค้าน แต่ความเป็นเพื่อน ผลครับ เวลารือเสาะทำอะไร เพราะวันนี้เวลามองรือเสาะปัญหามันที่จะ ชนทั้งหมดเนี่ย ในพื้นที่รือเสาะ ไม่ใช่เป็นคนลักษณะอย่างนั้น ผมเชื่อเพราะผมเป็นคนจนผมนี่เป็นผู้แทนสี่ห้าสมัย และผมยังเชื่อครับ ประชาธิปัตย์ผมเป็นคนหนึ่งครับที่จะต้องมานั่งดูแลไทยเงา ความหมายในยะของพรรคประชาธิปัตย์ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงและพรรค ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์ต้องยอมรับนะครับ คนที่จะเป็นรัฐมนตรีเป็นสมัยแค่สองสมัยนี่เป็นรัฐมนตรีไม่ได้นะท่านใช้เวลามากไป ก็ต้องขออภัยวันนี้นะ ผมกลับมาที่นี่เดี๋ยวเสร็จจากนี้ผมต้องไปปราศัยที่ นครศรีธรรมราช ที่อำเภอท่าศาลา ที่มัสยิดท่าไม้เขาเชิญผมมาสามเดือนแล้วฮะ ถามว่าเขาอยากจะฟัง เจ๊อามิงโตตายงไปพูด คุณเป็นผู้แทนบอกค่าน้ำมันไม่คุ้มหรอกครับ ผมไปกลับนี่เป็นหมื่นนะครับ นะแต่ต้องไปทำงานให้กับพี่น้องประชาชนทั้งจังหวัดนราธิวาสทั้งอำเภอรือเสาะแต่ผมเหนื่อยหน่อยถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ว่าต้องไป ไปอย่างน้อยที่สุดเขารู้ว่าเจ๊มิงคือคนรือเสาะ อย่างน้อยวันนี้รือเสาะก็ได้ชื่อเอาชื่อผมเนี่ยไปประกาศจากนครศรีธรรมราชไปถึงสุราษฎร์ธานี ว่าสสเจมิงจะไปถ้าผมไม่ไปวันนี้ถูกทุบตายเลยผม